สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ไอ ที ดี มีคำตอบ IT e-learning ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะสำหรับวันนี้เรามาสรุปประเด็นนี้กัน กรณีที่ผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ทางเลือกที่ สาม ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของอายุ หกสิบ หกสิบสอง หกสิบสาม หกสิบสี่ หกสิบห้า ปี ก็มีสิทธิ์กรณีชราภาพแล้ว แต่ยังส่งเงินสมทบต่อเนื่อง และก็ยังไม่ได้ติดต่อลาออกเพื่อขอรับเงินบำเหน็จจากสำนักงานประกันสังคมในกรณีที่ส่งเงินสมทบต่อเนื่องนี้ จะมีผลดีและผลเสียอย่างไร ซึ่งวันนี้เรามาสรุปประเด็นนี้ให้กับผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ทางเลือกที่ สาม ได้รับทราบนะคะ ก่อนอื่นเราจะต้องรู้สิทธิประโยชน์ของผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ทางเลือกที่ สาม จ่ายเงินสมทบเดือนละ สามร้อย ก่อน ซึ่งถือเป็นการทบทวนให้กับผู้ประกันตนด้วย ซึ่งจะมีสิทธิประโยชน์จากประกันสังคมอยู่ ห้า สิทธิประโยชน์ด้วยกันกับเงินที่เราจ่ายเดือนละ สามร้อย บาท สำหรับสิทธิประโยชน์แรกนะคะก็คือในส่วนของกรณีประสบอันตรายหรือเจ็บป่วย การที่จะใช้สิทธิ์ได้หรือไม่ได้ ไม่ได้ดูแค่สถานะว่ายังเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ อย่างเดียว จะดูที่เงื่อนไขการจ่ายเงินสมทบด้วย สมมุติในเดือนนี้เดือนกันยายนต้องนอนพักรักษาตัวในโรงพยาบาลจะต้องนับย้อนไปคือเดือนสิงหา กรกฎา มิถุนา และก็พฤษภาสี่เดือนนี้ จ่ายเงินสมทบมาแล้ว สาม เดือนหรือไม่ ถ้าจ่ายมาแล้วอย่างน้อย สาม เดือนถึงจะใช้สิทธิ์กรณีนอนพักรักษาตัวในโรงพยาบาล หนึ่ง วันขึ้นไป ได้เงินทดแทนการขาดรายได้วันละ สามร้อย บาท กรณีที่ป่วยเป็นไข้ในช่วงนี้ไข้หวัดระบาดแพทย์สั่งให้หยุด สาม วันขึ้นไป ก็จะได้เงินทดแทนการขาดรายได้วันละ สองร้อย บาท ซึ่งรวมกันแล้วไม่ว่าจะเป็นกรณีนอนพักรักษาตัวในโรงพยาบาล หรือนอนพักรักษาตัวที่บ้าน ปีหนึ่งจะเบิกได้ไม่เกิน เก้าสิบ วันต่อปี ซึ่งก็จะได้สูงสุดไม่เกิน สองหมื่นเจ็ดพัน บาท สำหรับกรณีเงินทดแทนการขาดรายได้สำหรับผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ทางเลือกที่ สาม สำหรับสิทธิการรักษาก็ใช้บัตร สามสิบ บาท หรือจะเรียกว่าบัตรทอง สามสิบ บาท หรือประกันสุขภาพต่างๆที่ผู้ประกันตนมีอยู่ ซึ่งผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ จะไม่ได้คุ้มครองการรักษาพยาบาล จะต้องออกค่าใช้จ่ายเอง ถ้าไม่อยากออกค่าใช้จ่ายเองก็ต้องใช้สิทธิ์บัตรทอง สามสิบ บาท ต่อมาเราจะมาดูสิทธิประโยชน์กรณีทุพพลภาพหรือผู้พิการ ซึ่งจะต้องมีหลักฐานแสดงว่าเป็นผู้ทุพพลภาพ โดยจะต้องเป็นแพทย์ที่ประกันสังคมแต่งตั้ง ซึ่งเมื่อเป็นผู้ทุพพลภาพแล้ว หากจ่ายเงินสมทบมาแล้ว หก เดือน ภายใน สิบ เดือนนับย้อนไป จะได้เงินทดแทนการขาดรายได้ ห้าร้อย บาทต่อเดือน จ่ายเงินสมทบมาแล้ว สิบสอง เดือนใน ยี่สิบ เดือนก็คือนับย้อนไป ยี่สิบ เดือน จ่ายมาแล้ว สิบสอง เดือน ได้เดือนละ หกร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน จ่ายมาแล้ว ยี่สิบสี่ เดือน นับย้อนไป สี่สิบ เดือน ได้เดือนละ แปดร้อย บาทต่อเดือน จ่ายเงินสมทบมาแล้ว สามสิบหก เดือน นับย้อนไป หกสิบ เดือน ก็จะได้เดือนละ หนึ่งพัน บาท ได้สูงสุดเท่าไหร่ได้ตลอดชีวิต โดยในระหว่างที่ผู้ประกันตนรับเงินทดแทนการขาดรายได้ กรณีทุพพลภาพอยู่ แล้วเสียชีวิตอยู่ ก็สามารถเบิกค่าทำศพจากประกันสังคมได้อีก ห้าหมื่น บาท อันนี้คือสิทธิประโยชน์กรณีทุพพลภาพ ต่อมาเราก็มาดูสิทธิประโยชน์กรณีเสียชีวิต ซึ่งในเงื่อนไขจะต้องจ่ายเงินสมทบไม่น้อยกว่า หก ใน สิบสอง เดือน คือนับย้อนไป สิบสอง เดือน จ่ายเงินสมทบอย่างน้อย หก เดือน ก็จะใช้สิทธิประโยชน์กรณีตายได้ สำหรับในกรณีที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุ ก็จะนับย้อนไปเพียงแค่ หก เดือนจ่ายเงินสมทบมาแล้ว หนึ่ง เดือนก็จะใช้สิทธิ์ได้ โดยจะได้รับเฉพาะค่าทำศพ ห้าหมื่น บาท จะไม่มีเงินสงเคราะห์กรณีตาย สำหรับผู้ที่จะได้รับเงินค่าทำศพ ก็คืออาจจะเป็นผู้ที่ผู้ประกันตนทำหนังสือระบุบิดามารดาสามีภรรยาหรือบุตร หรือผู้ใดก็ตามที่เป็นผู้จัดการศพผู้ประกันตนจริงๆ และมีหลักฐานแสดงว่าเป็นผู้จัดการศพ จะเป็นพี่น้องลุงป้าน้าอาได้หมด แต่ขอให้มีหลักฐานแสดงว่าเป็นผู้จัดการศพผู้ประกันตนจริงๆ และจัดงานศพให้ผู้ประกันตน ก็จะสามารถเบิกเงินค่าทำศพ ห้าหมื่น บาทได้ ต่อมาเราก็มาดูสิทธิประโยชน์กรณีชราภาพ จะใช้สิทธิ์ได้ต้องมีอายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์และสิ้นสุดการเป็นผู้ประกันตน สำหรับผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ จะสิ้นสุดการเป็นผู้ประกันตน ต้องลาออกที่สำนักงานประกันสังคมเท่านั้น โดยเราจะมีเงินสะสมชราภาพเท่าไหร่ เราจ่ายไป สามร้อย จะมีเงินสะสมก็คือหักจากเงินที่เราจ่าย หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ส่วนอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ก็เข้ากองทุนกรณีประสบอันตรายหรือเจ็บป่วย กรณีทุพพลภาพ กรณีตาย และก็กรณีสงเคราะห์บุตร โดยนำเงินสมทบ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนี่แหละค่ะ คูณกับจำนวนเดือนที่จ่ายก็จะได้เงินบำเหน็จชราภาพ โดยยังไม่รวมผลประโยชน์ตอบแทนรายปี หากจ่ายเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนก็รับเพิ่ม หนึ่งหมื่น บาท ซึ่งวันนี้ก็สรุปตารางเงินบำเหน็จสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ทางเลือกที่ สาม ไว้ด้วย ในกรณีที่ส่งครบ หนึ่ง ปีก็จะได้ หนึ่งพันแปดร้อย บาท ก็คือครึ่งหนึ่งของเงินที่เราจ่ายเงินสมทบ ครบ ห้า ปี หกสิบ เดือนก็ เก้าพัน บาท ครบ สิบ ปีก็ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท ครบ สิบห้า ปีหรือ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนจะมีเงินเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น บาท ก็จะรวมเป็น สามหมื่นเจ็ดพัน บาท ครบ ยี่สิบ ปีก็ สี่หมื่นหกพัน บาท ครบ ยี่สิบห้า ปีก็ ห้าหมื่นห้าพัน บาท ครบ สามสิบ ปีก็ หกหมื่นสี่พัน บาท ซึ่งเราก็สามารถตรวจสอบได้ผ่านเว็บไซต์ของประกันสังคม ว่าณปัจจุบันเรามียอดเงินสะสมหรือเงินบำเหน็จชราภาพอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ สำหรับสิทธิประโยชน์ต่อมาก็คือสิทธิประโยชน์กรณีสงเคราะห์บุตรจะใช้สิทธิ์ได้นับย้อนไป สามสิบหก เดือนส่งเงินสมทบไม่น้อยกว่า ยี่สิบสี่ เดือนถึงจะใช้สิทธิ์ได้โดยจะได้รับเงินสงเคราะห์บุตรเป็นรายเดือนคราวละไม่เกิน สอง คนบุตรตั้งแต่แรกเกิดแต่ไม่เกิน หก ปีคนละ สองร้อย บาทและที่สำคัญต้องจ่ายเงินสมทบทุกเดือนถึงจะใช้สิทธิ์เบิกเงินสงเคราะห์บุตรได้กรณีที่ผู้ประกันตนลืมหรือขาดส่งมานานแต่สถานะก็ยังเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ก็ยังไม่ถือว่าสิ้นสุดการเป็นผู้ประกันตนสามารถส่งเงินสมทบงวดปัจจุบันและก็ล่วงหน้าได้ไม่เกิน สิบสอง เดือน ต่อมาเราก็ไปดูคำว่าเงินคืนของผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ นะคะก็คือผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ทางเลือกที่ สาม นี่แหละจะได้เงินคืนก็ต่อเมื่ออายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์ต้องดูว่าครบ หกสิบ แล้วหรือยังนะคะและก็สิ้นสุดการเป็นผู้ประกันตนคือต้องลาออกที่สำนักงานประกันสังคมลืมกรณีที่ลืมส่งเงินสมทบหรือขาดส่งนะคะก็ถือว่ายังไม่สิ้นสุดการเป็นผู้ประกันตนต้องลาออกที่สำนักงานประกันสังคม อยู่ในเงื่อนไขคือเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ทางเลือกที่ สอง หรือ สาม หรือไม่นะคะถ้าเป็นก็จะสามารถได้รับเงินคืนในรูปแบบของเงินบำเหน็จชราภาพและในกรณีคำถามนะคะกรณีที่ เราส่งต่อเนื่องมาเรื่อยๆตอนนี้ก็ครบอายุรับเงิน บำเหน็จชราภาพจากสิทธิประโยชน์กรณีชราภาพแล้วแล้วจะส่งผลดีต่อและผลเสียอย่างไรต่อผู้ประกันตนในกรณีที่ยังส่งเงินสมทบต่อเนื่องอยู่นะคะวันนี้ก็เลยสรุปเป็นแนวทางให้ดังนี้นะคะ ผลดีก็คือเราก็ในฐานะของผู้ประกันตนก็ยังสามารถใช้สิทธิประโยชน์ทั้งห้าสิทธิประโยชน์จากประกันสังคมตามเงื่อนไขการจ่ายเงินสมทบที่อธิบายเมื่อกี้นี้นะคะโดยเราสามารถส่งเงินสมทบต่อเนื่องจนกว่าจะเสียชีวิตได้ไม่มีกำหนดอายุสูงสุดว่าต้องเท่าไหร่นะคะซึ่งหากผู้ประกันตนเสียชีวิตนะคะผู้จัดการศพก็จะได้รับค่าทำศพ ห้าหมื่น บาทและทายาทตามกฎหมายก็จะได้รับเงินบำเหน็จชราภาพและเงินออมที่ผู้ประกันตนท่านนั้นสะสมไว้ด้วยนะคะ สำหรับผลเสียผลเสียคืออะไรนะคะผู้ประกันตนก็ต้องจ่ายเงินสมทบทุกเดือนนะคะเดือนละสามร้อยบาทเพื่อจะยังใช้สิทธิประโยชน์ทั้งห้าสิทธิประโยชน์จากประกันสังคมได้นะคะ และจะยังไม่ได้รับเงินคืนในรูปแบบของเงินบำเหน็จชราภาพจากประกันสังคมนะคะหรือบางท่านอาจจะอายุยังไม่เกินหกสิบห้าปีก็ไปติดต่อขอรับเงินบำเหน็จชราภาพก่อนก็ได้บางส่วนนะคะแล้วก็ไปสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ทางเลือกที่ สาม แต่การจะนับสิทธิ์จะนับสิทธิ์ตั้งแต่เริ่มใหม่นะคะสมมุติในช่วงที่เราลาออกไปรับเงินบำเหน็จจะใช้สิทธิประโยชน์กรณี ตายเราก็ต้องรอให้ครบ หก เดือนถึงจะใช้สิทธิประโยชน์กรณีตาย ซึ่งก็จะเป็นข้อแตกต่างหากเราลาออกไปรับเงินบำเหน็จก่อนนะคะ ไม่ได้ส่งต่อเนื่องนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็คงสรุปเพื่อเป็นแนวทางให้กับผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ทางเลือกที่ สาม ได้รับทราบเพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ